มีกิจกรรมหนึ่ง
ลพบุรี
เดี๋ยวเขาบอกว่าหลังจากที่เราทำยุทธการนี้ ย้ายน้องๆวานอนทั้งหลายออกจากพื้นที่เมืองเก่าเนื่องจากว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวกับคนที่อยู่อาศัย
ครับ
ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่ละ
นะฮะทางเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีครับร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีและผู้ที่มีใจรักลิงเนี่ยนะฮะร่วมกันจัดทอดผ้าป่าอาหารลิงพร้อมจัดขบวนเดินทางไปให้ลิงกินกันที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีครับ ที่วัดเสาธงทองพระอารามหลวงตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีครับเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีและผู้ที่มีใจรักลิงนะครับจัดทอดผ้าป่าอาหารลิงโดยมีพ่อค้าประชาชนผู้ที่มีใจรักลิงนะครับทยอยนำอาหารประเภทผักผลไม้นานาชนิดมาถวายให้กับคณะสงฆ์กันอย่างคึกคักทางไปยังสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีตำบลโพเก้าต้นระยะทางประมาณ2กิโลเมตรเมื่อไปถึงก็ได้ร่วมกันนำผักและผลไม้เลี้ยงลิงครับโดยได้แบ่งแยกให้ครบ5กรงจำนวนลิงกว่า 1,800 ตัวให้ได้รับประทานอาหารเท่าเทียมอย่างครบถ้วนนั่นเองครับ
โดยพระครูสิริจริยาภรณ์ครับได้กล่าวบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าลิงในจังหวัดลพบุรีเองก่อนมีการโยกย้ายเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวนะครับมีการรังควานทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวเองก็ดีนะครับทำให้เรื่องของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับเทศบาลลพบุรีแก้ไขโดยการนำลิงตามตึกเมืองเก่าย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่จึงร่วมกันจัดทอดผ้าป่าอาหารลิงขึ้นในทุกวันอาทิตย์นะครับไปร่วมบุญกันได้เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญด้วยการนำอาหารไปเลี้ยงลิงช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของทางเทศบาลเมืองลพบุรีในการจัดหาอาหารมาเลี้ยงลิงในแต่ละวันเอามาแบ่งปันให้น้องลิงได้มีอาหารการกินที่สมบูรณ์เท่านั้นเองแหละครับ